ดีค่ะ บ้านเดี่ยววิวภูเขานะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่านบรรยากาศปลอดโปร่งนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะ แปลงนี้อยู่ใกล้โรงเรียนตำรวจหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ พื้นที่ขนาด 100 ตารางวาค่ะ พร้อมสิ่งปลูกสร้าง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 3 ที่จอดรถนะคะ ราคา 3,200,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้พร้อมค่ะ อยู่ใกล้กับเทศบาลเมืองสระบุรี 8 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียนตำรวจหนองยาว 900 เมตร อยู่ใกล้วัดหนองยาวสูง 1 กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดหนองยาวใต้ 2 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดหนองยาว 1.5 กิโลเมตร อยู่ใกล้อบต.หนองยาว 3 กิโลเมตรนะคะ เรียกว่าเป็นบ้านที่สวยเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนัดชมตัวบ้านได้นะคะ คุยรายละเอียดหรือนัดดูบ้านนะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ให้ตรงรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ